สวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูเครื่อง ET 110หน่อยนะครับ วันนี้นะครับ คืออาการเป็นไงเขาบอกวาล์วรั่ว วาล์วรั่วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ช่างฟุกหมุนดูก่อนนะครับ ว่ามันจะรั่วจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ โอ้เกจแรงดันก็เสียนะค้างเลย พี่อยู่ไหนกันนะ ท่าตะโกนครสวรรค์เนาะ ครับช่างฟุกลองเนี่ย
มันไม่ติดเลย
เดี๋ยวผมขอดูอาการหน่อยพี่ เอ้า โอ้โห นี่มันไม่มีวาล์วเลยเนี่ยฟุก ฮะ ไม่ต้องยกวาล์วก็หมุนได้เลย โอ้โห เอาแกะฝาสูบมาดูเลยนะครับ
ตอนที่แรกก็หมุน
ตอนแรกก็หมุนติดดีๆ อ๋อ ดับเฉยๆไปอะไรเนี่ยเหรอพี่
มันติดได้แต่ไม่มีแรง
อ๋อ คือมันเป็นอาการมันมีแล้ว น่าจะบาเบอร์หลุดไปหมดแล้วมั้งเนี่ย <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจะถอดดูฝาสูบนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นชุดฝาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับ อาการแบบนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ออกมาเช็คนะครับ ลูกสูบ โอ้ยน้ำมัน มันเยอะจัง ก็ขึ้นสุดดี นะครับ บาวาล์วก็โอเคนะครับ โอ้
ใบวาล์วไม่โอเค
แสดงว่าติด นี่นะครับมันฝืด ฝืดที่ใบวาล์วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขัด นะครับ หน้านี่มันจะเป็นไอ้เขม่าที่แกนวาล์วเนี่ยนะครับ คราวนี้มันจะทำให้ มันฝืด นะครับ มันฝืดแล้ว ทำให้วาล์วมันค้างนะครับ วาล์วมันค้างปุ๊บคราวนี้ก็จะไม่มีแรงอัดนะครับ เวลาขัดเลย เอาไว้ขัดออกให้หมด เดี๋ยวจะปลดวาล์วใหม่ คราวนี้วาล์วมันก็จะค้างนะครับ มันก็ทำให้มีแรงอัด ทีนี้มันก็ ทำให้วาล์วรั่วนะครับ คือสาเหตุนะครับ ที่ว่าอาการแบบนี้นะครับ หมุนไม่มีแรงอัดเลยนะครับ ยกวาล์ว กับไม่ยกวาล์วก็มีค่าเท่ากันนะครับ สามารถหมุนได้รอบตัวเลย ก็เดี๋ยว ดูนะครับผมดูนี่เหมือนคล้ายๆว่าบ่าวาล์วเหมือนก็ทำมา ก็ดีนะครับ เหมือนยังจะไม่น่านานเท่าไหร่นะครับดูจากทรงนะครับ แต่อาจจะเกิดจากเขม่านะครับนี่นะครับที่หัวลูกสูบนี่ก็เยอะนะครับนี่นะครับ เขม่าลูกสูบเขม่าควันนะครับพวกนี้นะครับ มันไปเกาะ มันไปเกาะแกนวาล์ว ตอนนี้มันก็ <coughs> คราวนี้ไปบวกกับหลอดนี่มันฟิตนะครับ มันก็ทำให้มันติดเลยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไอ้อย่างพวกนะครับเจีย แกนวาล์วก่อนคือหมายว่าหมายความว่าเอาลวดเอาลวดแปลงไอ้แปลงลวดขัดนะครับไอ้พวกนี้นะครับอย่าไปใช้พวก กระดาษทรายรูปอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแกนมันจะสึกนะครับ เราใช้แปรงลวดขัดให้มันขี้เขม่ามันออกแล้วก็ผมจะบดวาล์วให้ใหม่นะครับ อาจจะต้องใช้หินเก็บนิดนึงนะครับเพราะว่าเขม่ามันเยอะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อาการแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับก็เดี๋ยว ใส่ประกอบเหมือนเดิมบดวาล์วแล้วก็ เปลี่ยนประเก็นฝาตัวหนึ่งแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ลองติดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับ นะครับก็ วาล์วนะครับที่บอกว่าเมื่อกี้ว่าจะบดนะครับก็มาสังเกตแล้วดูแล้วไม่น่าจะ work นะครับ ก็มันผุ นะครับนี่ ที่บ่านี่มันเป็นรอยหลุมๆหลุมๆเต็มหมดเลยนะครับ นี่นะครับหอยเสีย เนี่ยนะครับ อะไรพวกเอาวาล์วไปเช็คดิ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนตัววาล์วใหม่นะครับแต่ใช้บ่าเดิม ก็ผมก็ใช้หินกวาดหน้าบ่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็บดเรียบร้อย รอยประเก็นก็มาแตกเลยนะ ถอดออกมาประเก็นขาดใช่ไหมประเก็นเทียมแล้วมา โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ล้างเช็ควาล์วแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็พี่เขาบอกว่ามันกินน้ำด้วยนะครับ ก็ลองดูสาเหตุแล้วนะครับนี่ลองงัดดูแบบนี้นะครับนี่คอมันแตกนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าออกนะครับแล้วก็จะเชื่อมให้เขาไปเลยนะครับ เพราะว่าเราปิดฝาถึงฝาว่าน้ำดียังไงก็เอาไม่อยู่เพราะว่าไม่รั่วบนนะมันรั่วขอบนี่นะครับนี่ มันชอบเป็น พวกเนี้ยฮูตา โอเคนะครับ
บ้านไม่โต
นี่นะครับก็วิธีการเอาออกนะครับ แก๊สล้นเลยนะครับ พวกได้หาอะไรเอาครีมหนีบออกไปหน่อย หนีบคอเนี่ย จับดึงลงมาเลย หลุดแล้วดึงมาเลย ค่อยๆอย่าหนีบแรง เนี่ยง่ายไหม แค่นี้เองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการนะครับขัดนะครับ ขัดออกแล้วก็เชื่อมนะครับวิธีการเชื่อมก็คือใช้ตะกั่วแล้วหัวแรงนะครับผมซื้อหัวแรงเชื่อมมานะครับ ง่ายนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องถอดหม้อน้ำไปให้ร้านหม้อน้ำทำนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับที่ว่าจะเชื่อม ฝาหม้อน้ำบนนะครับ คือจะมีอุปกรณ์เองก็ไม่จำเป็นต้องไปร้านหม้อน้ำนะครับนี่นะครับคือไลท์ให้ทั่วก่อน แต่อยู่แน่นอนนะครับเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หัวแรงตัวนี้ก็อยู่ประมาณ300 วัตต์นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อมาใช้กันได้นะครับ นี่นะครับตะกั่วนี่ก็เป็นตะกั่วบัดกรีเครื่องเสียงทั่วไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตะกั่วแท่งนะครับ เนี่ยนะครับแค่นี้เอง นี่นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ คือต้องขัดนะครับคือต้องเจียนะครับทำความสะอาดถ้าเกิดว่ามันไม่เอี่ยมมันจะบัดกรีไม่ติดนะครับตรงนี้นะครับ ใช้แก๊สหล่นนิดนึงนะครับ ฝานี่น่าจะรอยเปลี่ยนมาแล้วนะครับเนี่ย เพราะฝาเดิมมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ พอดูจากล็อกตรงนี้มันจะไม่ตรงนะครับกับรูระบายน้ำนะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไป นี่นะครับจะประมาณนี้
แล้วลูกปืนไม่นอนอันนี้ ยัง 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 เปลี่ยนชุด ของอะไร ไอ้ของอะไรมันใหญ่95ป่ะ
ตัวไหน
เนี่ยเกมอ่ะ 95 เปลี่ยนเกมป่าแล้วเปลี่ยนชุด
ไอ้ช่างตองลองดูดิมันมีประเก็นฝาแยกอยู่บ้าง ประเก็นฝาครอบวาล์วอ่ะ มีน่าจะมีอยู่ โชว์ตรงนี้นะครับมันจะบัดกี้ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดท่อน้ำนะครับ ก็เสร็จนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับ ที่ดำๆมันจะเป็นฟักมันนะครับน้ำยานะครับ ตะกั่วพวกนี้จะเงานะครับเป็นตะกั่วสำหรับบัดกีพวกอะไรเครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ แต่ที่ตะกั่วตามร้านเขาใช้นะครับมันจะเป็นตะกั่วด้าน เป็นตะกั่วแท่งนะครับ นี่นะครับตัวนี้มันจะมีน้ำยามาในตัวนะครับ นี่นะครับ แต่อยู่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับจะขออนุญาตประกอบเลยครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วาล์ว บดเรียบร้อยนะครับ มาน้องติดเต้น้อง
หมุนได้เหรอ
แจ๋วเลยไหม
อ๋อขาด
คอหลุด เลยมันเชื่อมซะหน่อย ดีพี่ก็
ดูกันไปซื้อใหม่เลยนะ
อะไรตัวนี้95นะ
110ครับ รถเดิม วาล์วมันรั่ว
อ๋อ มาเดิมๆยังไง
ครับ
ยังเดิมๆอยู่
น้ำมันลงอ่ะ ตอนนี้มีแรงอัดแล้วใช่ไหม ตอนแรกไปต้องยกวาล์วเลยหมุนอ่ะ
เหรอ
ครับ เอา ควันนะลุง <laughs> นี่นะครับติดง่ายแล้วนะครับ เอดังดันก็ขึ้นดีปกตินะครับ เหมือนปั๊มไม่ค่อยดีนะ
ผมเบาไม่ได้ ไม่ได้
ฉีดกล้อง
ก็ลองลูกปั๊มก่อน ก็มันติดยากนะครับคือเหมือนว่าแรงอัดดีแล้วแต่มันไม่ออดเลยเงียบกริบ
เออกระดูกปั๊มมัน
นะครับ แล้วมันเบาไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างต่อเปลี่ยนลูกปั๊มเลยนะครับ โอเคนะครับ นะครับเอาลองดิเป็นไงน้อง
เออเอาไปเรียกเขามา
อดปัดปัดมันแป๊ดมาไม่เราเสียงอ่ะ
ไม่เป็นหรอกเพราะว่าผู้ชายไม่อยู่
ของน้าเหรอตัวเนี้ย
คนใช้นะคนน้าไม่ได้ใช้เนี่ย
จ้า
สามรอบก็ติดแล้วกระชากปุ๊ด
เมื่อกี้เบาไม่ได้เลย
โอ้กดเป็นตังนะ โอ้
นี่นะครับ เมื่อกี้เบาไม่ได้เลยตอนนี้ก็โอเคนะครับจะได้นะครับ
ไปเปลี่ยนเลย ยังได้อยู่เนี่ย เครื่องยังดูดีอยู่เลย
เอนานๆถ้าขึ้นดีนะครับ เอาโอเครู้เรื่อง ไปเล่นเขามากเดี๋ยวพังอีก <laughs> มือไม่ค่อยดีในช่วงเนี้ย
ไม่ได้ มือแรงเลย เออ
<laughs> ถังทะลุมาแล้ว
น่ะ
<laughs> โอเคนะครับ
เอาไปดาวท่อดีนะ
ใส่ดีเลยน้องเดี๋ยวพี่ก็จะได้รีบกลับบ้านไอดีเขาอยู่นี่
มีมั้งเนี่ย อ๋อ
โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากทำเครื่องนะครับ อยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เนาะ